เอ บี ซี อร่อยดีวิสกัส เจ้าแมวชอบจนทาต้องจัด A Active ร่าเริงคึกคัก B Beauty คนหนุ่มหน้าฟัก C Clear Eye ตาสวยสดใส แมวตัวไหนก็อด
ลองแล้วรักเลย
วิสกัส
โอ้ยจุ๊บจิ๊บ
ปัญหาจุ๊บจิ๊บในช่องปากจัดการก่อนบานปลาย ด้วยคอลเกตเกลือสมุนไพรช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย
บอกลาปัญหาจุ๊บจิ๊บ
แกจำชีวิต เอ ที เค ได้ปะ ไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีโรคอะไรระบาดอีกหรือเปล่าเนาะ
ต่อให้มีก็ไม่กลัวค่ะ
เพราะความเจ็บป่วยไม่มีวันหยุดศิริราชพร้อมคิดค้นทุ่มเททุกงานวิจัย เพื่อให้คนไทยพร้อมสู้กับทุกโรค
Carrier X Inverter. X is smart. X is clean. Carrier X Inverter.
ถึงทุกคนที่มีภาระ คราบเหนียว แน่น หนึบ ได้เวลาเอาชนะทุกคราบ แผ่นใช้พาวินวอช สะอาดลึกไม่ต้องขยี้หอมติดผ้านาน สามสิบ วันพาวินวอช
Carrier X. X is elegant. X is safe. Carrier X Inverter.
ครั้งแรกจากสถาบันวิจัยพอนส์ใหม่ Pond's Age Miracle Serum ผสานส่วนผสมเพื่อผิวดูอ่อนเยาว์เป็น Hexyl Retinol boost พลังช่วยฟื้นบำรุงผิว สิบ ประการ ช่วยลดเลือนริ้วรอย จุดดำ ผิวดูเด้ง ใหม่แบบซองที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และร้านค้าใกล้บ้านคุณ
Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra วงปุ๊บ เจอปั๊บ เจอรูป หรือข้อความ อยากหาอะไร วงเลย Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra
ผมแตกปลาย ผมแห้งเสีย ผมเปราะขาด ใหม่ Dove Intense Repair พร้อม Smart Target Technology ช่วยบำรุงผมลึกถึง สิบ ชั้น และช่วยฟื้นบำรุงผมเสียให้ผมแข็งแรงดูนุ่มลื่นขึ้น สิบ เท่า ใหม่ Dove
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟเที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟอยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้ อยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี
แดดแรงก็ไม่กลัว
อยากออกไปสนุกข้างนอก แต่ไม่อยากทากันแดดเหนียวเหนอะหนะไม่ต้องกังวลแล้ว สูตรใหม่วาสลินกลูต้าไฮยา เอส พี เอฟ ห้าสิบ ผสานพลังกลูต้าไฮยาท้าลองเซรั่มกันแดดแตกตัวเป็นน้ำ เพื่อผิว glow ดูกระจ่างใสขั้นสุด ใหม่วาสลีน